วันนี้เราก็จะมารีวิวกล่องค่ะ กล่องสุ่มกัน ซึ่งนี่ไม่รู้มีอะไรบ้าง ซึ่งเราแอบแกะดูก่อนเปิดคลิป อ่าเราจะมาแกะก่อนเลยนะ พร้อมไหม ก็จะแกะเลยนะ นี่นะ ก็ อู้ อู้อู้ อย่า ต้องดึงอันนี้ขึ้นไหมไม่นะไม่ขายนี่ เราจะเอาอันไหนก่อนดีนะเอาอันนี้ดีกว่าอัน นี้เอามาเลย หรือว่าเขารีวิวของอันนี้ดี อ๋ออันนี้ก่อนก็แล้วกันเล็กสุดในกลุ่มแล้ว โอเคแล้วก็จะมาแกะกัน มันก็ต้องถ่ายนะ อืมมันเป็นโยโย่ ใช่เปล่าหรือว่าเป็นสปริงหรือว่ามันเป็นอะไร น่าจะเป็นสปริงนะโยได้วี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  วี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  โอเคอันต่อไปเอานี้ออกไปเลยโอ้ยมันก็กดปอแปะปอแปะได้ด้วย เนี่ย กดกดไม่ดัง ไม่ดังไม่ เออดังแล้ว ไม่ ไม่ค่อยดังนะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะอะไรก็ไม่รู้นะลมมันไม่ค่อยมีนี่ โอเคเราก็จะรีวิวก่อนอันต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวคลิปยาว อันดับที่สองก็คืออันนี้ อะไรวะสกุชชี่สกุชชี่เหรอสกุชชี่อะไรวะ ไม่ใช่ อ๋อสกุชชี่จริงๆด้วยเฮ้ยกล่องสุ่มนี้ดีนะทุกคนสามารถเล่นปอแปะได้ด้วยนี่นี่เล่นปอแปะปอแปะได้เลย มันเป็นสกุชชี่นะคะลองดมกลิ่นหน่อย กลิ่นก็โคตรมีเลย ว้าวสโลว์มาก อืมสโลว์แบบโคตรสโลว์อะทุกคน โอเคเราก็จะรีวิวอันต่อไปอันต่อไปก็คืออันแรกที่เราจะรีวิวเลยแต่ว่าเราเปลี่ยนใจเอากล่องไปกล่องเปล่า นี่แกะทางด้านหลังนะทุกคน แกะยากจังเลยแกะยากจังเลย เราขอตั้งโทรศัพท์หน่อยนะ ก็ไปได้ด้วย โอเคแล้วก็จะมารีวิวสกุชชี่อันอันนะ ไปรีวิวกันเลย ขนาด ยุงมันเยอะ เอ่อ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดฤดูฝนหรือไม่ก็ไม่ใช่ โอเคแล้วก็จะมาลองกดกัน ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะ ออกเสียงเยอะมากกว่านะ เออ ก็อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ อันต่อไป ก็อาจจะมีกล่องมาอีก ต้องรอกันนะ บ๊ายบาย